เมนูนี้เนี่ยเราต้องเตรียมส่วนผสมบางอย่างไว้ล่วงหน้าแค่นั้นเอง แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ อันนี้ก็ใช้กุ้ง frozen ก็ได้นะ แล้วก็กุ้งสด เราจะเริ่มที่ตัวซอสก่อนนะคะ ใส่มายองเนสหน่อย ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ คนไปก่อน โอเค เรามีใส่ตัวโยเกิร์ตเข้าไปด้วย แล้วก็มีใส่วูสเตอร์ จะออกหวานๆ เปรี้ยวๆ คราวนี้เราจะมาเรียง เอาซอสเทเข้าไปก่อนเลยนะคะ บีบมะนาวใส่นิดนึงนะคะ ในซอส มีผักไอซ์เบิร์ก คลี่มันออกกันทีละชั้นใส่ ลองเป็นที่รองอะเนาะ ใส่เข้าไป ใส่ซอสนิดนึงให้ยังพอเห็นกุ้ง โอเคค่ะ เราจะมาลองทานกันดูนะคะ กินพวกอะไรที่อยู่ข้างในถ้วยก่อน อร่อย